วันนี้เมนูอะไรครับ
ลกหลักครับ
ลกลัก
ใช่ใช่ใช่
เอาละครับเดี๋ยวต้องรอชิมแล้วว่า จะเป็นยังไงบ้างเมนูลกลักลกลักนะ
ใช่
นี่ จัดเรียงก่อนจัดเรียงผักให้สวยงามก่อน นี่ครับเชฟ คนเก่าของเรานะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาติดตาม
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
นี่ครับหั่นซอยเนื้อบางๆนะ เมนูนี้ทำกินมานานยังไง
มานานแล้ว
หั่นเนื้อนะครับ ซอยเนื้อเป็นบางๆ
ผมก็ลืมถามว่ามีไหมไม่มี
พริกไทยกับอะไรเนี่ย
ไอ้เกลือ
อันนี้น้ำชิม
ชูรส
พริกไทยเกลือชูรส
ใช่อันนี้ก็น้ำชิม
น้ำตาล
น้ำตาล พริกไทยเกลือชูรสนะครับ น้ำตาล หอมนะฉีดน้ำปลาใส่นะ
ใช่
เจียวกระเทียมนะครับแล้วก็เอาเนื้อลงไปรวนเสร็จแล้วก็เอาน้ำปลาใส่ หอมมากครับตอนนี้หอมหอม นี่คือ
ชูรส
ผงนัวเข้าไปนะครับ
ใช่
ตามด้วยน้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย
มีน้ำมีน้ำเปล่าไหม
เติมน้ำนิดนึง
ใช่
พริกไทยนะครับแล้วก็บีบมะนาวใส่นะ นี่พริกไทยป่นนะครับพริกไทยเกลือนะน้ำตาลนะที่ตำไว้นะครับแล้วก็เอา
ใช่ ใช่ รสดีนิดนึง
รสดีนิดนึง
ใช่
แล้วก็ปรุงด้วยมะนาวครับเพิ่มรสชาติด้วยมะนาว นี่นะครับ พริกไทยเกลือ ชูรส น้ำตาล ผงปรุงรสหน่อยหนึ่ง ใส่ด้วยเติมรสชาติด้วยมะนาว ตัวนี้คือน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มนะ เนื้อที่รวนนะมาราดใส่บนผัก ลกละจริงๆนะ
อ๋อ
โอ้นี่น้ำจิ้มนะครับนี่ น้ำจิ้มก็มีเกลือชูรส น้ำตาลพริกไทย
พริกไทยดำ
มะนาว
พริกไทยดำ
พริกไทยดำนะครับมะนาว
ជំរាបសួរបងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់ទីស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមកធ្វើម្ហូបឡូកឡាក់របស់ខ្មែរយើងអញ្ចឹងណាដែលឲ្យបងគាត់ពីទីណោខាយគាត់ឈីមหน่อยគាត់ហូបអញ្ចឹងណាហើយគឺลองดูมันจะอร่อยยังไงคือลองพัฒนากันคือผมก็ คนง่ายๆก็เรียนทำดูเหมือนกันคือ มันจะอร่อยยังไงคือแต่ก็เขาบอกว่าเขาไม่เคยชิม แต่วันนี้ถ้าทำให้เขาชิมเลยมันจะลองดูอ๋อพี่จีนขายลองชิมดูครับ
ครับสวัสดีครับ พบกับตีน้องคายอีกแล้ว วันนี้ได้ชิมอาหารของประเทศคัมพูเดีย เนื่องจากน้องจากคัมพูเดียมาที่ประเทศไทยครับ ได้มาทำให้อาชิมจะเริ่มแล้วนะครับ วิธีการครับ วิธีการ ครับ
วิธีการคือตอนแรกจะเอาสลัดมาก่อน
สลัดมานะครับ
ใช้ปุ๊บแล้วก็
อ๋อครับครับ
เอาใช่ครับ
โอเค
ครับผม
ครับ
อ๋อ แล้วก็ ตัวกระเทียมนิดนึง
วิธีนะครับ
เออ ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
ก็ต้อง
เนื้อก็เยอะนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคโอเค
ครับหน้าใส่จานก็ได้
ครับครับ
ครับ
ชิมแบบนี้
แล้วเราก็ใส่น้ำตาลไปเลยแล้วก็ตักซิมใช่ใช่ใช่
น้ำตาลอันนี้คือน้ำจิ้มมันนะครับ
คือใส่อย่างนี้ก็ได้คือ
เดี๋ยว
ครับ
ดูแล้วมัน น่าจะเป็นอาหารบ้านที่คัมพูเดียและเวียดนามนะครับ น่าจะอร่อยผมว่าดูแล้ว สุดยอดเริ่มแล้วนะครับ เริ่ม เข้าปากแล้วเข้าปาก โอ้ แซ่บอีหลีครับ มันมีรสหวานของ มะเขือเทศ แล้วก็น้ำจิ้ม พริกไทยดำครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดครับ เมนูเนี่ยคือล๊กล๊ะครับ น้องเพิ่นแนะนำเพิ่นมาจากกัมพูเดีย เพิ่นแนะนำว่าเป็นซื้อล๊กล๊ะนั่นก็สุดยอดสุดยอดของเพิ่นครับ แล้วก็ เมื่อนี้แซ่บแซ่บครับแซ่บแน่ครับแซ่บอีหลีครับ เบื้องหน้าตาครับแซ่บครับแซ่บแน่ครับ แล้วก็ฝากช่อง ลุงโจ๊กนะครับ แล้วก็น้องๆ ก็สิ ขอชื่นชมกับเพิ่นว่าเพิ่นได้เข้ามาไทยเพิ่นก็เฮ็ดอาหาร ของแซ่บๆให้ได้กินหลายๆอย่างแล้วก็สิมีอีกต่อไปเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเมนูที่ต่อไปเมนู
น่าจะต้มเนื้อครับ
อ๋อต้มเนื้อเนาะครับเนาะค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับฝากช่องลุงโจ๊กไปเลยนะครับครับ
ต้มเนื้อครับ ครับ ครับ
สนับสนุนซึ่งกันและกันจะได้พ้อคลิปใหม่ของต้ม เนื้อคัมบูเดีย แห่งต่างประเทศครับ
ครับ
สุดยอดครับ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 ขอบคุณครับครับทุกคนครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ ครับ ครับผม